สวัสดีครับคุณผู้ชมที่รักทุกท่านครับ วันนี้เราจะมาพ่นฤดูแล้งเนี่ยครับ เด็กๆเขายังกรีดยางอยู่นะครับ ใบไม้ ใบยางพาราเขาก็เริ่มผลิใบแล้วครับ ปีนี้นะครับผลิใบ สีเขียวแล้วครับนี่คุณผู้ชม แต่เราก็ พ่นฮอร์โมนนะครับ นี่เป็นฮอร์โมนโดสนะครับ มันสั่งซื้อใน ไม่ใช่ใน Lazada ไม่มั่นใจมีขายไหมแต่ผมซื้อในไลน์นะครับ ยี่ห้อโดสนี่มัน ใส่ฝาเดียวนะคุณผู้ชมนี่ ฝาขนาดนี้นะ มันเป็นสีเขียวนะคุณผู้ชมนี่สีเขียวแบบนี้นะ นี่คุณผู้ชมนี่ ฝาเดียวแบบนี้สีเขียวแบบนี้นะก็ใส่เข้าไปในน้ำเลยแล้วครับ น้ำก็ประมาณไม่ถึง20 ลิตรหรอกครับ20 ลิตร มันหนัก18 ลิตรก็ใช้ได้ละ อันนี้มันเหลือขวดเดียวถ้าจะได้สั่งซื้อใหม่3 ขวดก็1,000 บาทนะครับ มันไม่ได้ใส่เยอะไม่กี่ซีซีน่าจะอยู่ที่ เกือบ200 ซีซีนะนี่180นี่มันขายขวดเดียวหนึ่งมันตกอยู่เขาเขียนในราคาเท่าไหร่เนี่ย1,200เดี๋ยวก็จริงไม่ถึงแล้วครับ เขียนไว้เฉยๆเนี่ยราคาขวดนี้1,200ครับจริงไม่ถึงหรอก มันขายจริงๆก็อยู่ที่3,100ก็1,000 บาทได้3 ขวดนะขวดละ300 กว่าบาทนะ อันนี้ก็เพื่อนให้มานะครับ มาทดลอง อันนี้ก็ นี่เขาขาย1 ลิตรก็500 บาทนะเขาบอกนะ500 บาท มันต้องเขย่าก่อนนะอันนี้อะไรกัน มิว ฮิวมิสนี่นะครับซูเปอร์พรีเมียม อันนี้นะมันก็เอามาพ่นหน้ายางเหมือนกันนะครับนี่ เราก็ผสมเข้าไปด้วยครับใส่สัก1 ฝาก็ได้นะฝาของเขา นี่มันจะสีออกสีดำๆนะตัวนี้นะตัวนี้ออกสีดำๆ นี่เพิ่งมาลองใช้นะสีดำนี่ดำปิดปีเลยท่านผู้ชมดู นี่ ดำแบบนี้ปิดปี แต่ผมว่าผมชอบตัวนี้ดีกว่านะมันสะอาดดีนะ สะอาดดี อันนี้มัน1 ลิตร500อันนี้มันดูมันดำดำปิดปีนะไม่มั่นใจเหมือนกันนะ เอา ก็ลองดูครับผู้ชมแต่อันนี้ผมเคยใช้มา มันพ่นในช่วงฤดูแล้งเท่านั้นเองนะมันจะพ่นเดือนเท่าไหร่ ก็เดือน เริ่มพ่นเดือนกุมภานะ เดือนละ2 ครั้งก็ได้นะแต่ตามนี่เขาบอกให้เดือนละครั้ง30 วันแต่เรา15 วันครั้งก็ได้นะตัวนี้นะ ถ้าพื้นที่เยอะๆมันก็คงทำลำบากนะ แต่ถ้าพื้นที่สวนยางมีสัก10 ไร่นี่ หรือ5 ไร่นี่มันทำสบายทำได้ พ่นหน้ายางเพื่อให้น้ำยางมันไหลดีนะคล้ายฮอร์โมนไม่ใช่ยานะเป็นฮอร์โมนให้น้ำยางมันไหลดีนะคุณผู้ชม วันนั้นผมได้มาครึ่งเดียวพอดีว่าพ่นได้ครึ่งเดียว ก็เลยว่ามันน้ำ ถังมันเสียก็เลยซื้อถังใหม่มานะเนี่ย นี่ถังใหม่ผมซื้อมา2 ระบบนะคุณผู้ชมระบบแบตเตอรี่ด้วยนะ แล้วก็ระบบโยกด้วยนะ วันนั้นเข็ดลายไปเจ้าตัวสีฟ้ามันเป็นระบบเดียวนะแบตเตอรี่มัน เขาเรียกขั้วมันหลวมนะผมก็คิดว่ามันหมดแล้วนะ ที่ไหนได้ขั้วมันหลวมเลยไปซ่อมแซมซ่อมเองเนี่ยแหละครับซ่อม เขาเรียกบัตรกีหัวขั้วมันดีขึ้นมานะครับแต่วันนี้ก็ไม่มั่นใจเพราะว่า แบตเตอรี่มันเก่านะแบตเตอรี่4 ปีแล้วเดี๋ยวจะลองหา search ใน Lazada ว่าแบตเตอรี่มีขายไหมนะ ลองมีขายก็ สักก้อนสัก500นะก็น่าซื้ออยู่นะเอามาลองใช้ดู คลิปนี้ก็ จะสาธิตให้ดูนะครับผมคงจะเริ่มปฏิบัติการแล้วนะ ไม่ต้องใส่ถุงมือก็ได้นะคุณผู้ชมหรือจะใส่ก็ได้นะเพราะมันเป็นฮอร์โมนนะ มันไม่เป็นพิษภัยต่อเราเอง มันเป็นพวกชีวภาพนะ พ่นยังไงเดี๋ยว อาสาธิตที่มันใกล้ๆเนี่ยนะ ต้นที่มันไม่ออกก็ใส่ไปในต้นมันตายนึ่งก็ใช้ได้นะต้นนี้นะ ปรับให้มันเป็นน้ำไม่ต้องเป็นฝอยถ้าเป็นฝอยมันจะเปลืองมันจะปลิวไปตามอากาศ ตอนนี้ก็10 โมงแล้ว คิดว่า นี่พ่นอย่างนี้นะคุณผู้ชมนี่ คุณผู้ชม เราจะทำเวลา ประมาณเที่ยงวันแล้วน่าจะเสร็จนะครับ ถามว่าตอนนี้พ่นได้ไหมนี่ได้ก็ได้นะเนี่ย กาแฟนี่ก็พ่นได้ มันเป็นฮอร์โมนกาแฟเล็กก็พ่นได้อ้าว ผมคงจะล่ำลาคุณผู้ชมไว้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะทำงาน ให้เสร็จนะครับคุณผู้ชม คลิปนี้ก็ลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สาธิตให้ดูแล้วนะครับคุณผู้ชม บ๊ายบาย ปิดคลิปเลย